สวัสดีจ้ามาจ้ามาตรวจน้อยวันที่ยี่สิบสามกับวันที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะเนาะมื้อนี้ค่ำมาเด้อจ้ะเด้อไม่เป็นไรยากบ่ได้เฮ็ดคลิปนะจ๊ะเนาะจนค่ำแล้ว แต่ว่าปล่อยคลิปอันอันหวยรัฐบาลสูตรคำนวณกับหวยลาวพัฒนาลงไปแล้วเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าอัดไว้แต่หลายมือแล้วเนาะจ้ะเนาะเลขออกแล้วก็อัดอัดแล้วก็เอาลงมื้อเช้านี่อันนี้ฮานอยของวันที่ยี่สิบสี่กับสายบ่ายเด้อจ้ะเด้อค่ำแล้วบ่แม่นบ่ายพี่น้องค่ำแล้วใกล้เลขออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะกิจเป็นออกของวันที่ยี่สิบสามนะจ๊ะขอเฉพาะกิจออกสามหนึ่งเก้ากับห้าสองว่าสั่น ห้าสองตรงนี้นะจ๊ะเด้อห้าสองตรงนี้ไปเข้าอยู่เฉพาะกิจเพิ่นนะจ๊ะเนาะ พิเศษ เจ็ดหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดหกเจ็ดก็เป็นตัวกลับนะจ๊ะตรงนี้เป็นตัวกลับสี่ตัวหน้านี่เขาก็ได้กินขนมเต็มๆนะจ๊ะเนาะเก้าเจ็ดบ่มี หกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเข้าตรงนี้นะจ๊ะเนาะ ปกติแปด เอ้ยหนึ่งแปดสองกับเจ็ดสาม เจ็ดสามบ่เข้ามีมีจะหกสามเนาะจ้ะเนาะ เขาวิ่งรูดที่แปดกับหกนะจ๊ะเด้อเขาตรงนี้เขาวิ่งรูดที่แปดกับหก วี ไอ พี ศูนย์แปดสองกับหกหนึ่งหกหนึ่งเป็นตัวนี้นะจ๊ะเด้อ หกหนึ่งเป็นตัวนี้ สี่ตัวหน้าเขานี่ตรงนี้ก็ขอขึ้นปกนะจ๊ะเด้อสี่ตัวหน้าแม่เวลาที่ว่าทุกวันบางทีออกแบบนี้แบบนี้เพราะว่าเอาตัวเน้นเอาตัวเด่นมา มาไว้สี่ตัวหนานี่ให้พี่น้องได้ ลุ้นแต่ละวันนะจ๊ะเนาะ ตรงนี้บ่เข่าพี่น้องตรงนี้ถ้าเข่าก็จะเป็นเข่าตัวนี้มันจะเป็นเลขสองอยู่จุดนี้ แต่ว่ามันบ่เข่าเนาะจุดนี้บ่เข่าเข่าแต่จุดนี้เข่าหกหนึ่งกับห้าสองจะเลขเข่าหน่อยคู่ขอโทษขออภัยพี่น้องเอาให้มาลุ้นต่อของวันที่ยี่สิบสี่จ้าบ่มาเข้ากับพานนะจ๊ะเด้อเพราะว่าเป็น เป็นฟ้าวฟ้าวมื้อนี้พี่น้องไม่มีลายากเนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ ไปสี่น้อยจ้ะอยากไปกาชาดน้ำกับไปกาชาดจ้ะหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้เจ็ดได้ศูนย์ได้ห้า หลักหน่วยได้สามได้หกได้หนึ่งจับคู่ได้เก้าคู่ได้จ้ะเด้ออันนี้ปกติอยากไปสี่น้อยก็ไปสี่น้อยอยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้แคปหน้าจอตรงนี้จ้า เฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี เฉพาะจิตหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยได้จะได้สำหรับพี่น้องเขามาชมมาอยากไปน้อยต่อน้อยก็สิเป็นประมาณนี้ เอาปกติจ้ะนี่ปกติคำนวณมาจากเลขออกล่างกับหลักสิบชนก็สิได้แบบนี้ได้เกตได้ศูนย์จ้ะพี่น้องหลายๆคนก็สิได้ตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะผู้มีสูตรเป็นของตัวเองอันนี้หลักหน่วยจ้ะได้ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด เว้นวันหนึ่งกับเข้ามาคือเก่าละจ้ะจุดนี้จุดปลดล็อกคือจุดนี้เอาอันนี้สูตรคำนวณจากเลขออกตัวบนของ ปกตินะจ๊ะเนาะของปกติ หลักสิบหลักสิบชนนะจ๊ะได้ศูนย์ได้หนึ่งหลักหน่วยได้สามได้สี่ได้ห้าหลักสิบชน ได้ศูนย์ได้หนึ่งได้ตัวเดียวกันนะจ๊ะเนาะสำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง หลักหน่วยได้สามได้สี่ได้ห้ากะสิประมาณนี้จ้ะตัววิ่งรูดจ้ะวิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่เจ็ดกับสามนะจ๊ะเด้อส่วนหลายที่เจ็ดกับสามจ้ะจัดมาไว้ให้พี่น้องได้รุ่นเนาะจ้ะเนาะเอาตัวเบิ้ลจ้ะ โหลดยากเลยเด้อพี่น้องเด้อ สองสามนาทีก็โหลดยากเน็ตบ่ค่อยดี เอาตัวเบิ้ลไปพี่น้องตาดีกันแน่มเด้อจ้ะหกหกจ้ะหกหกจากพิเศษ ไปได้สีน้อยเด้อจ้ะเด้อ หกหกจากพิเศษเจ็ดเจ็ดจากจุดนี้จ้ะเจ็ดเจ็ดจากปกติ เจ็ดเจ็ดจากปกติเจ็ดเจ็ดจาก วี ไอ พี เจ็ดเจ็ดจากจุดนี้ จาก จุดนี้กระจากจุดนี้แล้วจะได้หกหกชนชนที่หกหกเจ็ดเจ็ดจ้ะ พี่น้องตาดีกันแน่เบิ้งแม่แม่มิลาจะเห็นซ้ำนี่แล้วจะได้จะเห็นแต่เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดตรงนี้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 หกหก เอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องแม่มิลากับฟ้าฝ่าวแม่มิลายากนะจะได้ พี่น้องอยากได้สูตรเป็นของตัวเองก็ทักมาทางไล่กดที่รูปแม่มิลาอุ้มหมาหน่อยย่อนก็ทักมาได้จะได้อยากได้สูตรเป็นของตัวเองจะได้จัด ไว้จัดเองเนาะจ้ะเนาะจัดมือหนักก็ได้อันนี้แม่มิลายากก็ได้ลกซาลกสายให้พี่น้องได้ลุ้นได้ชมเนาะจ้ะเนาะประมาณนี้จ้าเฮงปังๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า